สวัสดีค่ะอยู่กับช่อง
ผิดทาง สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปาปาย Channel นะคะ
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องปาปา Channel นะคะ
วันนี้นะคะลูกปลาจะมารีวิว ของจากร้าน Moshi Moshi นะคะ ลูกปลาไปที่ฟิวเจอร์นะคะ แล้วก็ซื้อของที่ร้าน Moshi Moshi ใช่ไหมไป เดี๋ยวลูกปลาจะมาดูนะคะ ว่าใครจะเริ่มก่อน ใครเริ่มก่อนพี่ไหม พี่นะคะ เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกปลาจะเริ่มก่อนเนาะ
โอเค เริ่มก่อนได้คนละถุงนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้อย่างแรกนะคะก็จะเป็นกระเป๋าดินสอเนาะ
ที่
มันก็จะมีอันนี้มาให้ มันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน เดี๋ยวลูกปลาเก็บไปที่เดิมก่อนเนาะ
อืม
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสติก
อ่า ไหน
แบบคนสลับกันนะคะ
เกอร์ โอ้ยทุกคนสวยมากเลยอะสติกเกอร์มีอันนี้ด้วยสวยมาก
เป็นสติกเกอร์ของ Happy Birthday นะคะ แบบ
Happy birthday to you
ถาม
Happy
เดี๋ยวไปตามพี่เดี๋ยวไปตามพี่ ต่อไปของหนูนะคะ ก็จะเป็น
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นแค่ใส่
อ่า น้องปายก่อนก็ได้ทางนั้นน้องปายก่อนก็ได้ค่ะ
ไปรีวิวก่อนก็ได้
อันนี้ตาทุกคนยี่สิบบาทนะคะ ตอนแรกน้องปายดูก็มันคือไทยไลท์แต่ที่จริงมันคือยางลบ
มันคืออะไรนะหนูนึกว่ามันคืออะไรนะ
ไทยไลท์
ไฮไลท์ อ๋อไฮไลท์นะทุกคน
อ๋อมันคือยางลบ
แต่ที่จริงมันคือยางลบเปลี่ยนสีได้
ความจริง มันคือยางลบ
ใช่
ใช่ค่ะ มันมีหลายสีในนี้นะคะน่ารัก
เปลี่ยนได้
พี่ปาทำไหม
มากเลย
เอาไหมหรือเดินไปเจออันเนี้ย
เออน่ารัก
อืม
เอาคนละอันไหมมีสองอันพอดี
อ่ะส ได้แบ่งกันลูกอ่ะน้องน้องปายไอสติกเกอร์อันละเท่าไหร่คะลูก
แบ่งกันเนาะอะ เท่าไหร่อันละอันละสี่สิบเก้าบาทนะคะ มีสีฟ้ากับสีชมพูเฮ้ย มัน มันมีเหมือนข้างในด้วยเหรออ๋อ นี่มันมีข้างในด้วยทุกคน
ใช่
เห็นไหม
ละครนี่นะคะก็จะเป็นสมุดโน้ตยี่สิบบาท
อ่าอ่า ค่ะ
หูได้กี่เล่มคะเนี่ยหูได้ตั้งสามเล่มอะทุกคน
คุ้มไหมล่ะ
อืม
เอาไว้จด คุ้มคุ้มต่อไป
อะไรอีกคะน้องปาย
อีกสองอย่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดินสอแบบไม่ต้องเหลา
กี่กี่แท่งคะสองสี่ห้านะคะมีห้าแท่งยี่สิบบาท
แล้วก็อันนี้น้องไปชอบมากๆเลยนะคะยี่สิบบาทแม่บอกว่าให้ซื้อแค่อันเดียว
มันคืออะไรคะลูก
คืออะไรคะมันคือยางมัดผมใช่ไหมทุกคน
มันน้อยมากเลยนะทุกคนมีแค่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ไม่เป็นไร ทั้งหมดนี่กี่บาทคะปายทั้งหมดนี่กี่บาทคะ
แค่หกอย่างเอง
ของน้องปายได้กี่ชิ้นคะ
ได้กี่ชิ้นคะได้ทั้งหมดหกอย่างนะคะแล้วทั้งหมดนี่กี่บาทคะทั้งหมดนี่สองร้อยเท่าไหร่คะสองร้อยสิบแปดบาทนะคะ
สองร้อยสิบแปดบาท
ต่อไปตาลูกปลา
ไม่ให้ใครเลย
โอเค
ลูกปลาส่วนใหญ่จะเป็นธีมฟ้านะ
ต่อไปเป็นของลูกปลา
มาอย่างแรกนะคะ ก็จะเป็น
แกะโอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกัน
ไปไปตามใจ
อ๋อน้องปายแกะ ระหว่างนั้นน้องน้องปายแกะรอนะคะ เดี๋ยวพี่ปาเขาจะบอกว่าพี่ปาได้อะไรบ้าง
โอเคส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋ากระเป๋าใส่ดินสอนะคะอันละห้าสิบเก้าบาทเนาะ
ค่ะ
น่ารักมากเป็นลายน้องน้องหมาหรือเปล่าคะ
ค่ะ
น้องหมาเนาะต่อไปนะคะก็จะเป็น
ไม่ให้ได้มือ
ถุงเท้าน้องปายนี่อันนี้ของน้องปายนะคะ
อ้าว
ของปาย
ถุงเท้าไปอยู่กับน้องปายเหรอ
นี่ถุงเท้าปายสีม่วงนะคะ
ใช่
นี่ ก็ต่อไปอ้าว ผิดอันผิดอัน
ไม่ใช่หนูให้
เดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวให้พี่ปาเขาแกะของก่อน
เอามาให้พี่เหรอเดี๋ยวค่อยให้เดี๋ยวค่อยให้ อันนี้นะคะก็จะเป็นเทปจิ๋วนะคะ เป็นเทปจิ๋วมีสองลาย
ได้สามเล่มนะคะน้องไปลองแกะดูแล้ว
ใช
ใช่ค่ะไปซื้อสา
สามเล่มลาย
่
มเล่ม
เดียวกัน
อืม อันไหน
อันนี้นะคะก็จะเป็นลายน้องหมีนะคะ ไม่ใช่ลายน้องหมีมันมีหลายลายทุกคนดูสิ
โอเคเทปจิ๋วอ่ะอันเท่าไหร่คะ
มันมีหลายลายนะคะ เป็นเทปจิ๋ว อะไรยี่สิบเก้าบาทค่ะยี่สิบเก้าบาทเนาะ
โอเคค่ะ
ก็มีก็มีเทปจิ๋วอีกอันนึงค่ะทุกคนลูกปลาซื้อมาสองอันนะคะหนึ่งนะคะทุกคนมันอยู่ไหนแล้วล่ะ เดี๋ยวให้ให้ดูกันแล้วกันนะคะก็จะเป็นสติกเกอร์ทั้งสองลายนะคะ ลูกปลา
อันละเท่า
แม่
ซื้อมา
ไหร่คะ สติกเกอร์ของน้องปา
อันละยี่สิบบาทค่ะ
ไหนลายไหนบ้างแม่ดูสิ
นี่เป็นน้องหมีกับลายนกนะคะ นกสีรุ้ง
โอเคค่ะ
ทุกคนมันแกะยังไงอะขอให้หนูหน่อย
ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวค่อยลองแกะแล้วค่อยลองแกะ
เราค่อยแกะพร้อมกันค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นถุงเท้าเหมือนกันนะคะลูกปลาเป็นสีเทาของปลาเป็นสีม่วงเนาะ
ใช
แต่ทุกค่นน้องไปจะไม่บอกนะคะว่าน้อง
แพ็คละเท่าไหร่อ่ะลูก
แพ็คอ๋อ
แม่ว่า
อันนี้เหรอคะสองคู่สองคู่สี่สิบค่ะ คู่ละ
โอเค ตกคู่ละยี่สิบนะคะ
ตัวคู่ละยี่สิบเนาะ
น้องไปขอตัวเอาเราเอาลงไปแกะก่อนนะคะ
ค่ะ อ่า พี่ปาต่อค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นเทปเหมือนกันนะคะ ที่ลูกปลาบอกลูกปลาซื้อมาสองอันนี้เป็นลายอวกาศค่ะส่วนนี้เป็นลายน้องเหมียวอะไรแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นยางลบค่ะทุกคนสี่อันนะคะสี่อันยี่สิบตกอันละห้าบาทเนาะถูกมากเลยนี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ
ค่ะ
ลงมา
โพสอิทนะคะ มีสองลายเนาะสองอันสองอันสิบห้าใช่ไหมคะแม่
ค่ะ สองอันสิบห้า
อันสิบห้าเนาะถูกมาก
เดี๋ยวขอดูหน่อยพบอีกอ่ะ
สองอันสิบห้านะต่อไปนะคะจะเป็นดินสอเหมือนน้องปลายลูกปลาได้ทั้งหมดห้าแท่งเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
ยี่สิบบาท
ค่ะ
หมดแล้วทุกคนลูกปลาได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้านะคะลูกปลาได้เก้าชิ้น
เก้าชิ้นอ่าโอเค ค่ะ
โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวลูกปลาจะให้น้องแกะให้ดูดีกว่าของลูกปลาไม่แกะเนาะ
อืม
ไปแกะ
เอาอันไหนแกะแล้วก็ขึ้นมาเลยลูก
เอาทำไมอ่ะ
นี่นะคะทุกคนถ้าเราเอาออกมันก็ถ้าสมมติเอาออกนะคะ
ใช่
มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะใส่ของได้เยอะพอสมควรนะคะทุกคนนี่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ยางลบได้ทั้งหมดสี่ก้อน
อือฮึ
ใส่แล้วลูกปลาจะลองใส่
อุ้ยเป็นป๊อปอิทอ่ะ
ป๊อปอิด <laughs> มั่วละ
ไหนน้องปายมันเป็นยังไงลูก
อันนี้ก็อันนี้ก็ ไม่บอกค่ะทุกคน
บอกเลย
อ้าว <laughs>
จะรู้ไหมเนี่ยนี่ทุกคนก็จะประมาณนี้นะคะนี่แบบนี้
นี่มันรอด
แต่ทุกคนลูกปลาไม่ไม่เอาไปหรอกค่ะสี่ก้อน
อือฮึ
ประมาณนี้นะคะน่ารักมากโอเคค่ะ
โอเค รีวิวครบแล้วใช่ไหม
ค่ะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด
อย่าเพิ่ง
อะไรเพื่อ
อ้าว
รอน้องปอยก่อน
แล้วน้องปลาแกะ
รอน้องปาย น้องปายทำอะไรลูก
แกะ
เดี๋ยวค่อยแกะก็ได้ค่ะลูก เอามาวางโชว์ๆก่อนว่ามีอะไรบ้างค่ะ
โอเคนะคะก็จะมีประมาณนี้
เอามาวางเรียงๆกันก่อน
ต่อไปได้เยอะนะเนี่ยน้องปลายซื้อคุ้ม
อืม
บอกแล้วหนูเป็นคนซื้อคุ้ม
คนซื้อคุ้มน้องบอกถุงเท้าหูได้ทั้งสองคู่ยี่สิบคู่ละยี่สิบอันนี้น่ารักมากนะยังไม่ได้แกะไม่ต้องแกะทุกอันก็ได้นะคะโหแกะไม่กระทั่งดินสอเลยจริงๆมาพอละไม่ต้องแกะแล้ว ก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะคะดินสอมีทั้งหมดห้าแท่งนะคะทุกคน
อ๋อ รอแป๊บนึงหนูลืมแกะไอ้นี้
เราแป๊บนึงเดี๋ยวน้องแป๊บนึง ไม่ต้องแกะก็ได้เก็บไว้ให้น้องแกะก็ได้นะทุกคนจะเป็นแบบนี้
มันจะได้ดูแบบชัดๆไง
มันแบบ เป็นอย่างเงี้ยนี่มันมีเสียงมาก อันนี้เป็นยางลบสองก้อนน่ารักไหมทุกคนเดี๋ยวลูกก็จะลองเปลี่ยนให้ดูนะคะมันเป็นยังไง อ้าวทุกคนมันมีสีเดียว อันนี้มันเป็นแบบสีเดียวค่ะทุกคน
ใช่ปกติมันมีเป็นเป็นแบบ
อืมโอเคเรียงเสร็จหรือยังคะ
นี่ก็อาจจะมีหลายสี
อันนี้เขียนการ์ดวันเกิดให้เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงได้นะคะ
อันนี้ก็สี
อันนี้อันนี้เขียนได้สำหรับเด็กผู้ชายนี้เขียนได้สำหรับเด็กผู้หญิงเดี๋ยวน้องวาขอตัวเอาขยะไปทิ้งก่อน
โอเคทุกคน
แป๊บนึงนะคะทุกคนขยะมันข้างๆจะเยอะนะคะข้างๆจะ
ให้ทุกคน
อ่ะพี่ปาจัดเรียงค่ะลูกเอาของตัวเองมาเรียงด้วย
จะมารอน้องนะคะน้องเขาอยากแกะนะทุกคนก็อาจ เป็นแบบนี้ โอเคนะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามช่อง plapraichannel ด้วยนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ของเต็มเลยน่าใช้ทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่น้องน้องน้อง้ไปชอบสั่งอันนี้อันนี้
โอ
เพราะว่าตอนแรกน้องไป
ดีมากเลยอ่ะ